สวัสดีทุกท่านต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cheetah Astrology อี พี นี้นำเสนอดวงประจำเดือนสิงหาคม สองห้าหกเจ็ด ดวงดาวยกย้ายราศีในเดือนนี้จะสัมพันธ์กับคุณอย่างไรไปรับฟังกันเลย ในวันที่ สอง และ ยี่สิบเจ็ด สิงหาดาวศุกร์เสริฐโคจรสองภพราศี สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมในช่วงต้นเดือนนี้นะคะ ดาวพระศุกร์จะโคจรมาเล็งลัคนาค่ะ แล้วก็โคจรเข้าสู่จุดมรณะนะคะ แต่ว่าดาวศุกร์เนี่ยจะอยู่เล็งลัคนาของคุณนานกว่า ก็คืออยู่ในภพปัตตนินั่นเอง การที่ดาวศุกร์อยู่ในภพปัตตนินะคะสำหรับราศีรูปคนนะคะ ก็จะเป็นจุดที่ดีและจุดที่เสียค่ะ คือเป็นเกณฑ์พินทุบาทด้วย เป็นเกณฑ์องค์เกณฑ์ด้วย มีดีมีเสียนั่นเอง คนที่ทำให้มีดีมีเสียเนี่ยคือคู่รัก คู่ค้า หุ้นส่วนของคุณนั่นเองนะคะ ทีนี้ดาวศุกร์ในพื้นดวงอะค่ะ มาจากภพพันธุนะคะ แล้วก็จะมาจากภพสุภะ มาดูเรื่องของพันธุก่อนนะคะ พันธุมาอยู่ที่ภพปัตตนินะคะ ก็จะเป็นไปได้ค่ะว่าคนรักของเราเนี่ยนะ เขาจะมีอิทธิพลนะในเรื่องของทรัพย์สินของคุณ คือเหมือนคนกุมอะค่ะ ในช่วงปีนี้จะเป็นช่วงที่เรื่องของครอบครัวหรือเรื่องของทรัพย์สินเด่นมาก บางคนนะคะก็อาจจะมีเกณฑ์ได้บ้านได้รถนะคะ ได้ความมั่นคงอะไรในชีวิตนะ เกี่ยวข้องกับเรื่องครอบครัว ทีนี้พอในเดือนนี้เรื่องของครอบครัวเราหรือเรื่องของทรัพย์สินเราอะดันมาเกี่ยวข้องกับคู่รักเรา หุ้นส่วนคู่ครองคู่ค้านะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องก็คืออาจจะเป็นไปได้ว่าถ้าคุณจะซื้อบ้านอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณอาจจะติดปัญหาเรื่องค่าใช้จ่าย เพราะว่าดาวประจำตัวคุณดาวราหูเนี่ยโคจรอยู่ในจุดกระดุมพระเป็นจุดราหูค้นทรัพย์ค่ะ มันเหมือนปีนี้มันมีค่าใช้จ่ายอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วดาวเสาร์กุมรักอีกคุณมีความเครียดความกังวล มีเรื่องอะไรที่แบบว่าต้องใช้เยอะแยะมากมาย แล้วแบบอยากจะซื้อบ้านอยากจะซื้อรถ อยากจะสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตนะคะ แต่อาจจะกู้ไม่ผ่านนะคะ มีความตึงเครียด เลยอาจจะต้องขอความช่วยเหลือจากคนรักของเราเนี่ยแหละนะคะ หรืออาจจะเป็นคู่ค้าของคุณก็ได้นะคะ บางทีคุณอยากจะขยายสาขาขยายกิจการนะคะ เงินไม่พร้อมค่ะ แต่ว่าหุ้นส่วนเราเนี่ยนะคะ เขาก็จะมีแบบมีอำนาจมีกำลังมากกว่าเรานั่นเองนะ ก็เลยเป็นจุดที่เราอ่ะค่อนข้างแบบให้ความสำคัญกับคนรักหรือคู่ค้าเรามากๆนะคะ โดยเฉพาะในเดือนนี้ ทั้งๆที่นะคะ คุณก็อาจจะรู้สึกไม่ค่อยถูกชะตากับเขาสักเท่าไหร่ แต่มันเหมือนก็ต้องง้ออ่ะ เพราะว่าดาวศุกร์กับดาวเสาร์เล็งกัน พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนะคะ คือเรารู้สึกไม่ชอบในสิ่งที่เขากำลังทำ แต่เขาก็จะมาช่วยเราอะเรื่องของทรัพย์สินหรือเรื่องของภายในครอบครัวบางอย่าง ก็เลยต้องแบบ เอ่อ หลับตาข้างนึงนะ หรืออาจจะหูซ้ายออกหูขวาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ปัตตานียังแปลว่าหุ้นส่วน หุ้นส่วนคนนี้ก็มองว่าต้องเป็นหุ้นส่วนที่เป็นหุ้นส่วนใหญ่อะ หุ้นส่วนที่มีอิทธิพลอาจจะอยู่มานานนะคะ อาจจะมีแบบเครือข่ายมาก หรืออาจจะเป็นคนที่เป็นหุ้นเยอะที่สุดนะคะ คนนี้นะคะจะเป็นคนที่กำอำนาจทุกอย่าง มันเหมือนว่า เขาจะเป็นคนแบบชี้เป็นชี้ตายให้กับคนในองค์กรก็ได้นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นแบบที่พึ่งพิงในเรื่องของการเงินของเราก็ได้นะคะ แล้วก็คุณก็อาจจะรู้สึกไม่ค่อยถูกชะตากับเขาเท่าไหร่นะคะ แต่ก็อาจจะต้องแบบพึ่ง พึ่งพาพึ่งพิงนะคะ หรือว่าอาศัยตัวเขาในเรื่องของความเจริญก้าวหน้าของเรา ทีนี้ถ้าแปลดาวศุกร์มาจากภพสุภะบ้างนะคะ สุภะมาอยู่ที่ปัตตนิเนี่ยนะคะ สุภะก็คือเรื่องของแบบผู้ใหญ่ของแฟนเราอะค่ะ ก็อาจจะเป็นแบบช่วงเวลาที่คุณพ่อคุณแม่นะคะ อาจจะมามีอิทธิพลกับคนรักของเราอะในเรื่องของครอบครัวค่ะ เช่นแบบอาจจะเข้ามายุ่งวุ่นว่าม อ่ะ ยุ่งวุ่นวายนะ ในเรื่องแบบ แบบทรัพย์สินของเรา ทรัพย์สินสินสมรสของเรา เรื่องปัญหาในครอบครัวอะไรของเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งคุณก็อาจจะรู้สึกว่า อืม ไม่อยากให้เขามายุ่งนะคะ ไม่ค่อยสบายใจนะคะ แต่ก็ขัดไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาอาจจะมามีอิทธิพลแบบกับเรื่องของครอบครัวหรือเรื่องของการเงินของเราอ่ะ มันก็เหมือนอาการแบบแบ่งรับแบ่งสู้นะ แต่ความเครียดเนี่ยก็มองว่าไม่ได้เครียดมากหรอกนะคะ เพราะว่าดาวเสาร์ที่กุมลัคนาของคุณเนี่ยกำลังเดินถอยหลังอยู่นะคะ แต่ว่าอิทธิพลของดาวเสาร์ที่เป็นเรื่องของความเครียดสุดๆนะคะ ก็จะลดน้อยลงไปด้วยนะคะ มีความรู้สึกอึดอัดใจนะคะ พอสมควร แต่ข้อดีเขาก็มีไง คนที่เข้ามาสัมพันธ์กับคุณในเวลานี้คู่รักหุ้นส่วนคู่ค้าอะไรเงี้ย ข้อดีเขาก็มี ถึงแม้มันจะมีข้อเสียบ้างที่จะทำให้ไม่สบายใจ แต่ก็มองข้ามไปได้นั่นเอง ในวันที่ สิบสาม สิงหาดาวเกตย้ายเป็นมหาอุดอยู่ในภพลาภะ สำหรับคนกุมนะคะ ดาวเกตจะมาให้คุณนะคะ ลาภะเป็นภพที่ดีมากๆ คือเรื่องของความสำเร็จนะคะ ซึ่งดาวเกตเนี่ยท่านก็จะมาเอื้อคุณก็คือมาช่วยให้คุณสำเร็จแบบมากๆนะคะ เพราะว่าได้ตำแหน่งมหาอุดสูงสุดเลยนะคะ มาแบบปาฏิหาริย์มาแบบโชคช่วย มาแบบปุบปับฉับพลันนะ ความสำเร็จนี้อาจจะเกิดจากนะคะ เรือนดาวพฤหัสค่ะ เพราะว่า ราศีธนูเนี่ยเจ้าเรือนคือดาวพฤหัสนะคะ ซึ่งตอนนี้สถิตอยู่ที่ภพพันธุ ทำให้ดาวเกตมามีอิทธิพลนะกับภพพันธุของเรา ทำให้มันสำเร็จมันดีมันเยี่ยมมากๆเลยนะคะ มาช่วยเรื่องของทรัพย์สินนะคะ เรื่องของครอบครัวของเรา ทีนี้ดาวเกตเป็นเรื่องของบุญกุศลอยู่แล้วนะคะ เลยมีโอกาสมากๆนะคะว่าในช่วงที่ดาวเกตย้ายเนี่ยบวกอีกสองเดือนนะคะ มันจะแบบมีเหมือนหน้าที่อะไรบางอย่างที่ต้องเข้าไปสัมพันธ์กับงานบุญงานกุศลนะคะ แล้วเป็นงานบุญงานกุศลแบบมหาอุดอ่ะ คือต้องเป็นแบบพิธีการที่แบบดีมากๆ พระเกจิที่ดีมากๆ หรือเอ่อเป็นงานแบบว่าระดับประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งนะคะดาวเกตเนี่ยสถิตที่เรือนดาวพฤหัสมาอยู่ในภพพันธุนะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นช่วงที่เราแบบเดินสายทำบุญนะคะ ไปนู่นไปนี่นะคะ เอ่อ ที่วัดไหนก็มีงานบุญงานกุศล แต่ต้องแบบเป็นที่ที่แบบงานบุญระดับยักษ์ด้วยนะคะ คุณก็จะแบบตั้งใจแบบเข้าไปทำนะคะ เข้าไปช่วยนะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะ เดินไปร้อยเอ็ดเจ็ด เอ่อ เดินทางร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำนะ หรืออาจจะไปบวชนะคะ เดินสายทำบุญต่างประเทศในประเทศนะคะ เจอพระเกจิต่างๆมากมาย ไปช่วยท่านนะคะ หรือเราอาจจะเปลี่ยนบ้านไปเป็นวัดเลยก็ได้นะคะ ก็จะเป็นช่วงแบบเดือนที่อาจจะมีการบวงสรวง การทำบุญบ้านใหม่ นิมนต์พระเกจินิมนต์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเข้าบ้านหรือแบบว่ามีการแบบบูรณะศาลนะคะหรือมีการแบบทำบุญออฟฟิศนะคะก็คือเรื่องของบุญกุศลเนี่ยอยู่ในสถานที่ที่เราอยู่นั่นเองนะคะแล้วก็นะคะพูดถึงถ้าเกิดว่าดาวเกตเป็นเรื่องของนวัตกรรมเทคโนโลยีนะคะเรื่องของโลกออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นแบบช่วงเวลาที่คุณจะพยายามปรับปรุงสถานที่ที่คุณอยู่ที่คุณทำงานเนี่ยนะคะหรือทรัพย์สินของคุณนะให้มันมีความล้ำทันสมัยทันแบบโลกาภิวัตน์นะคะอาจจะมีการซื้อเทคโนโลยีอะไรต่างๆเข้ามานะคะในบ้านในสำนักงานนะคะให้มันมีการแบบอำนวยความสะดวกนะคะให้อยู่แบบว่าสุขสบายแล้วก็ดีขึ้นนั่นเองนะคะหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของการเรียนการสอนก็ได้นะคะเพราะว่าดาวเกตสถิตอยู่ในเรือนดาวพฤหัสนะคะก็เป็นเรื่องของความรู้นะคะอาจจะเอาบ้านนะคะของเราเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นแบบ center ของการเรียนรู้นะคะมีการแบบว่าสอนซึ่งการสอนเนี่ยอาจจะเป็นการสอนในบ้านหรือการสอนแบบผ่านโลกออนไลน์ก็ได้นะคะแล้วก็การสอนเนี่ยก็อาจจะเป็นในลักษณะของแบบ ความรู้แบบในเชิงลึกหรือความรู้ที่เกี่ยวกับเรื่องของไฮเทคเทคโนโลยีแบบนี้ก็ได้อะค่ะรวมถึงนะคะถ้าคุณไม่สอนก็อาจจะเป็นการเรียนก็ได้นะคะเช่นแบบว่าซื้อแบบเทคโนโลยีอะไรต่างๆเข้ามานะคะเพื่อว่าเวลาเราเรียนออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะได้แบบอำนวยความสะดวกนะอาจจะเป็นการซื้อแอปนะหรือแม้แต่ซื้อ device อะไรที่แบบเจ๋งๆ คูลๆนะเอามาทำงานก็ได้ดาวพุธเนี่ยนะคะท่านก็จะโคจรเป็นปกตินะคะใกล้ๆกับช่วงเวลาที่ดาวเกตย้ายเลยเกตย้ายสิบสามใช่ไหมคะพุธโคจรเป็นปกติเนี่ยสิบสองซึ่งดาวพุธท่านลอยอยู่ในภพอริอริเป็นภพเอ่อไม่ดีนะคะเป็นภพของอุปสรรคปัญหานะคะซึ่งก่อนหน้านี้ดาวพุธอยู่ในจุดอริเนี่ยมาตั้งนานแล้วนะคะดังนั้นเรื่องอาหารการกินนะคุณอาจจะต้องระวังมาตั้งแต่ช่วงปลายมิถุนาแล้วนะคะบางทีแบบคนที่เป็นแบบเบาหวานคนที่แบบไขมันพอกตับมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของแบบระบบย่อยอาหารช่องปากการกินหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันตกอริแบบว่าเรามีเรื่องอันเนี้ยค่อนค่อนข้างบ่อยเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหายเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหายอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งพอดาวพุธเนี่ยเดินเป็นปกตินะเรื่องโรคเนี้ยมันก็ยังเป็นอยู่นะคะแต่มันจะเป็นอีกแบบแค่ชั่วคราวหรือแบบเราจะรู้แล้วว่าไอ้ที่เป็นเนี่ยเพราะอะไรก่อนหน้านี้อาจจะไม่รู้ว่ากินอะไรไปอ่ะทำไมมันแบบแพ้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้จะรู้แล้วว่ากินอะไรกันแน่ที่มันเป็นอริที่มันไม่ดีกันกับเราอะนะคะเราก็จะได้แบบระวังง่ายขึ้นแล้วหลังจากนั้นก็คือเดือนหน้าค่ะดาวพุธก็จะโคจรย้ายออกจากจุดอริละในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่เกี่ยวกับเรื่องของการกินที่ไม่ดูแลตัวเองเนี่ยนะคะเดี๋ยวมันจะจะค่อยๆคลี่คลายไปแต่ทีนี้ดาวพุธมาจากภพปุตตะด้วยนะคะถ้าเกิดคุณเคยมีปัญหากับลูกน้องหรือลูกค้าหรือเรื่องของการเรียนการศึกษาก่อนหน้านี้ค่ะที่มันแบบมีปัญหาอาจจะเป็นแบบเออไม่มีเงินจ่ายค่าเรียนนะคะลูกค้ามีปัญหาไม่ยอมจ่ายเงินนะคะหรือแบบว่าพยายามแบบ discredit เราตลอดลูกน้องมักจะทำอะไรแบบไม่เก่งอ่ะไม่เอาการเอางานอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะเข้าสู่แบบว่าคือดาวพุธปกติคือมันเหมือนเราจะรู้แล้วอะว่าใครกันนะที่ discredit เราใครกันนะที่เป็นลูกน้องที่แบบว่าควรจะ จับสายตาหรือจ้องเป็นพิเศษอะคนนั้นน่ะนะคะ คุณก็จะรู้แล้วว่าอริของคุณน่ะคือใครกันแน่นะคะ เมื่อคุณรู้แล้วนะคะ คุณก็จะได้แบบเออวางตัวนะคะ หรือบริหารจัดการตัวเองถูกบางทีเราไม่รู้ว่าใครเป็นศัตรูของเราอะแต่รู้มันมีปัญหาแต่ไม่รู้ว่าคือใครอะมันก็จะจัดการลำบากใช่ไหมคะ แต่ว่าเหมือน สิบสอง สิงหาเนี่ยคุณจะรู้แล้วใครกันแน่นะที่มาเป็นศัตรูกับฉันเนี่ย คุณก็จะได้แบบว่าบริหารจัดการถูกนั่นเอง ในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาดาวอาทิตย์ย้ายเป็นเกษตรอยู่ในภพปัตตนิ สำหรับคนกุมนะคะ ในภพปัตตนิเนี่ยเคยมีดาวศุกร์กระตุ้นอยู่แล้วตั้งแต่ช่วงต้นเดือนนะคะ แสดงว่าเหตุการณ์เนี้ยมันมาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนแล้วแหละที่คุณไปสัมพันธ์กับคู่รักหุ้นส่วนคู่ค้าเนี่ยนะคะ แต่ว่าพอในช่วงกลางเดือนนะคะ ดาวปัตตนิเนี่ยคือดาวอาทิตย์น่ะท่านจะโคจรมาเป็นเกษตรแสดงว่าหุ้นส่วนคู่ค้าของเราหรือคู่ครองของเราอ่ะเขาจะค่อนข้างมีอิทธิพลนะ คือเขาจะแบบกุมทั้งความเจริญ กุมทั้งแบบคนในครอบครัว กุมทั้งทรัพย์สิน มีความแบบว่าโดดเด่น คือเขามีดาวคู่สมพลน่ะ มีทั้งอำนาจ มีทั้งเงินทอง มีทั้งแบบศักยภาพ มีทั้งเครือข่าย มีทั้งทรัพย์สิน คือภพปัตตนิเด่นมากๆเลยอ่ะ แต่ภพปัตตนิไม่ใช่ภพเราไง ไม่ใช่ตัวเราอ่ะ มันเป็นเหมือนแบบคนอื่นน่ะที่เขาเด่นกว่าตัวเรานะคะ ก็เลยทำให้มันเหมือนแบบพอกลางเดือนน่ะ อะไรก็ตามที่คุณทำกับคู่ครองหุ้นส่วนคู่ค้า มันอาจจะไม่ได้อยู่ในทิศทางที่คุณแฮปปี้ก็ได้นะ เพราะช่วงกลางเดือนเหมือนเรื่องเปลี่ยนก็ได้ค่ะ ก่อนหน้านี้ยังรู้สึกแบบเออน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า ถึงไม่ชอบแต่โอเคเขาก็ยังดีบางส่วนนะอะไรอย่างเงี้ย แต่มันเหมือนพอกลางเดือนน่ะ พอคนที่เขาได้อำนาจมากๆใช่ไหมคะ บางทีเขาก็อาจจะลืมตัวก็ได้นะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ดาวอาทิตย์โคจรตกอริ แปลว่าคู่รักของเราอะค่ะ หรือหุ้นส่วนเราเขาก็ยังมีปัญหาอะไรบางอย่างอยู่ ก็เลยยังแบบแสดงแบบ power อะไรมากไม่ได้อะไรเงี้ย แต่พอกลางเดือนน่ะ ดาวอาทิตย์มาเป็นเกษตรเนี่ย เขาจะมี power คือมีอำนาจ มีศักยภาพ มีพลังนะคะ มีเครือข่าย มีทุกสิ่งทุกอย่างอะ หาผลประโยชน์ได้ด้วยตัวเองอะ คือจะคุยกับเขาอะ มีผลประโยชน์แลกให้กันกับเขามากน้อยแค่ไหน เขาจะไม่ได้คุยแบบในลักษณะที่ว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า มันจะเป็นเหมือนเธอมีอะไรให้ฉัน เธอแบบว่าคุ้มไหมกับสิ่งที่เธอควรจะได้อะ มันเป็นต้องแบบเหมือนมีข้อแลกเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยทำให้พอกลางเดือนน่ะ บางทีคุณไปพึ่งคู่คุณมาก หรือว่าคุณไปขอความช่วยเหลือหุ้นส่วนคุณหรือคู่ค้าคุณอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยเกิดอาการว่าไม่เป็นไปอย่างที่เราคิดอะนะคะ เช่นแบบจะขอเงินปรึกษากันแล้วนะ อ่ะโอเคไหนบอกจะช่วย อ่ะสุดท้ายไม่ช่วยละ เธอให้ฉันอะไรแบบได้มากหรือเปล่าอะไรเงี้ย คู่รักหรือคู่ค้าคุณอาจจะพูดอย่างนี้ก็ได้ว่า เฮ้ยไม่คุ้มมั้ง เออไม่ให้ละ หรือให้น้อย หรือแบบว่าไม่เอาดีกว่าแบบเปลี่ยนแผนหรืออะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนอำนาจการตัดสินใจอ่ะ มันอยู่ที่ตัวเขาอ่ะ ไม่ใช่ตัวเรา แล้วสุดท้ายแล้วอ่ะพอเขาแบบเยอะใส่ไงคือแบบฉันจะเอาแบบนี้แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนสุดท้ายคุณก็อาจจะไม่เล่นด้วยก็ได้นะเอองั้นไม่เอาละไม่ทำด้วยกันละโอเคงั้นที่คุยกันแบบเออล้มเลิกยกเลิกไม่ให้ใช่ไหมโอเคจบงั้นแบบว่าบ๊ายบายอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นเหมือนว่าความขัดแย้งนะคะที่เอ่อไม่ลงรอยกันเกิดมาจากตัวหุ้นส่วนคู่ครองคู่ค้าของคุณนี่แหละ ในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาดาวอังคารย้ายเข้าเรือนคู่ศัตรูอยู่ในภพปุตตะ สำหรับคนกุมนะคะในช่วงปลายเดือนเลยนะคะกลุ่มดาวเนี่ยเขาจะเริ่มกระจายออกแล้วนะคะไอ้ที่เรามีความแบบตึงเครียดนะคะเรื่องภพปัตตนิเนี่ยกลายเป็นว่านะคะพอดาวมันกระจายออกอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะเหมือนว่าเรื่องเปลี่ยนเหมือนกันนะคะทีนี้ดาวอังคารอ่ะจะย้ายก่อนนะคะอังคารเนี่ยมาอยู่ในจุดปุตตะซึ่งดาวอังคารเป็นพินทุบาทนะคะคือมันก็จะมีเรื่องที่เราจะต้องแบบ เข้าไปอยู่ในสังคมใหม่ๆมีการติดต่อเรื่องของแบบเออลูกน้องลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันก็อาจจะเหนื่อยหรือมันอาจจะยากนิดนึงนะคะ อาจจะมีการเริ่มต้นทำงานอะไรใหม่ๆโปรเจกต์โครงการอะไรใหม่ๆรับลูกน้องใหม่นะคะมีสังคมอะไรใหม่ๆเข้ามาซึ่งมันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับคุณนะคะแต่ว่าการที่ดาวอังคารย้ายเนี่ยนะคะพอดาวศุกร์ย้ายตามนะอังคารย้ายยี่สิบหกดาวศุกร์ย้ายยี่สิบเจ็ดนะคะเข้าสู่จุดมรณะนะคะเมื่อดาวศุกร์ย้ายแล้วเนี่ยมันจะเกิดมุมจัตุสไดก็คือเลขสามเลขหกเลขแปดเลขเก้าเนี่ยเขาจะทำมุมส่งถึงกัน ซึ่งการเปลี่ยนแปลงเนี้ยงานใหม่นะคะสังคมใหม่เรื่องใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆอะไรของคุณเนี่ยนะคะ มันจะต้องเปลี่ยนแล้วเนี่ยนะคะมันก็จะเกิดเรื่องของกระดุมพระได้เงินได้ทองนะได้ความคล่องตัวในการทำมาหากินเกิดเรื่องของลาภะที่มีดาวเกตสถิตอยู่นะคะมีแบบว่าโอ้โหงานใหม่งานเข้ามาเยอะมากเดินทางเยอะมากทำมาหากินมีความคล่องตัวดีนะคะแต่ก็เจอดาวศุกร์อยู่ในภพมรณะนะคะใช่อาจจะไม่ได้แบบว่า ทุกอย่างแบบดีไปไปหมดนะเพราะว่ามีบางจุดที่จะต้องเปลี่ยนแปลงเช่นคุณได้งานใหม่คุณอาจจะไม่ได้อยู่แบบว่าที่เดิมละเคยทำมาหากินอยู่ในแบบระบบกงสีนะคะตอนนี้ฉันจะออกมา ลุกขึ้นมาเป็นไทยแล้วเพราะฉันไม่อยากจะอยู่กับคนแบบนี้แล้วนะคะไม่อยากจะอยู่ในสถานที่เดิมๆสิ่งเดิมๆมันไม่อำนวยความสะดวกให้กันกับฉันแล้วมันเห็นต่างกันไปแล้วนะคะเราก็ลุกขึ้นมาคิดใหม่ทำใหม่นะคะออกไปหางานใหม่ออกไปหาสังคมใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะเลยต้องย้ายบ้านนะคะเลยต้องย้ายสำนักงานเลยต้องขายบ้านไปอยู่ในที่ใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องมีจุดใดจุดหนึ่งที่มรณะไปนะจะไม่ได้อยู่กับครอบครัวแล้วนะทรัพย์สินบางอย่างก็จะต้องขายออกไปเพราะไม่ได้ใช้งานแล้วนะคะอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะมีจุดที่จะต้องมรณะคือเปลี่ยนแปลง แล้วมันก็จะดีกันกับคุณนะคะเพราะว่าไอ้มุมจตุสไดเนี่ยสัมพันธ์ดีกับภพที่ดีมากกว่าภพที่เสียก็คืออย่างภพการเงินกับภพลาภะเนี่ยมีเงินมีความสำเร็จมันจะต้องมรณะคือต้องเปลี่ยนแปลง ต้องออกไปจากจุดเดิมนะต้องเริ่มต้นในการทำสิ่งใหม่ๆแล้วมันจะดีขึ้นกันกับตัวคุณนั่นเองนะคะอ่ะก็มองว่าในช่วงปลายเดือนเป็นต้นไปนะคะบางสิ่งบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นนะคะกับคนกุมภ์นะคะสิ่งใหม่ๆอะไรบางอย่างจะเกิดขึ้นนะคะคุณต้องพร้อมโอบรับความเปลี่ยนแปลงนะคะความเปลี่ยนแปลงจะสร้างเงินและความสำเร็จให้กันกับคุณนั่นเอง ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปคำทำนายประจำเดือนนี้ อย่าลืมกดเข้าไปฟัง playlist ใน อี พี อื่นๆค่ะสำหรับคนที่ต้องการดูดวงส่วนตัวทัก ไลน์ ไอ ดี Cheetah Astrology อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่เดือนหน้า สวัสดีค่ะ